เป็นคลิปที่แบบ
สวัสดีค่ะ สมรชาแนลนะคะ
เฉย
จะให้ดูอะไรนะคะ
อ่ะอย่าแกล้งน้องเล็ก้
โอ ขอบคุณมากค่ะพี่
นี่
ไปไหนหนีไปไหนแล้ว
เพชร
เห็นหรือยังเสือ
คือตอนนี้มันโถไปแกล้งลิกกี้นะครับ
มาเนี่ย
ลิกกี้ก็เลย
พี่เพชรจัดเต็มมากค่ะ
นี่ไง นี่ไงค่ะ
ลิกกี้ก็เลยต้องจัดการกลับนะฮะ
นี่ไง
มีการนะฮะข่มการบ้างนะครับ
เอาหนูทำไมเอาเอาไม่เอาเข้ามาตรงกลางแล้วลูก
ลิกกี้กับมันโถ
ไปไหนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรากุ้งก่อนพอพอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่
ย่างกุ้งเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวทำคลิป
นี่ นี่นะคะ
มาแล้วมาแล้ว
พี่เพชรน่ารักมากเลยจัดเต็มมากค่ะ
จ้า
เอาใครถอดแบตหนูออก
นี่นะคะ
โอ้ my god
ใครจะไปถอด
อืม
นี่นะคะ
ตัวเองยังไม่ได้เสียบ
มา
FC ค่ะ ขอโทษนะ FC มาดูกันค่ะ
นี่นะโอ้โหนาไม่อ่านค่ะนะ
ดูเห็ดนะคะเห็ด
พี่นัทมาอ่านหน่อยอ่านจ้าอ่าน
เห็ด
เอออันนี้ยำขนมจีนคร
จ้านะตัวแบบนะ
ครับ
ับเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจัด
คร
แบตหันูจะ
บ
พื้นที่ก่อนแป๊บเดียว
หมดนะคะกินอะไรอ่านแล้วค่ะนะคะ
น่ากินไหมคะทุกคน
นะคะไฟจะหมดนะคะไฟจะหมดนะ
มากินด้วยกันนะคะมากินด้วยกันนะคะ
เปล่าเปล่าดูดูกุ้งดิ สุดยอด
ทุกคนมากินที่นี่นะคะนู่นหนูนาคนสวยก็มาแล้วนะคะ
คุณรู้ไหมกุ้งถุงนี้เท่าไหร่
กุ้งถุงนี้ห้าร้อยห้าสิบค่ะ น้องเป็นคนเอา
เออนะคะ
น้องเป็นคนหยิบทำไมน้องจะไม่รู้ล่ะ
นะ แล้วคุณหยิบมาขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
เอาก็
เพื่อความอร่อย
คือพรุ่งนี้ก็กินได้ปะ
ไม่ก็ถามพรุ่งนี้เราจะกินมาเนาะ
หืม
ไม่ต้อง
เอาเอาที่พี่นัทสบายใจเลย
ดูนะคะ
นะ
ค่ะ
นะคะ ชาบู and สุกี้นะคะชาบู
โอ้ยหนาว
and สุกี้นะคะ
อากาศเย็นนะครับอากาศเย็น
นะคะ
วันนี้ที่วันนี้จัดแบบอื้อหือ
นะคะ
พี่เพชรจัดให้ค่ะ
อืม
ดูนะคะอาหารวันนี้นะคะ
สุดยอด
อาหารเย็นนี้นะคะ
เป็น เออเอา
อืมดูกุ้งนะคะ
ไม่มีเน็ตค่ะ
ดูกุ้งนะคะ นี่ดูกุ้ง
สวัสดีคุณเซเลเซนะครับ
พี่นัทพระอาจารย์พลให้ฝากมาบอกพี่นัทให้เปลี่ยนจากเป็ดเป็นไก่หรือก๋วยเตี๋ยวอื่นก่อนไหม
ดูกุ้งนะคะ
คุณฟ้ามีตากรรมมีจริงนะคะ พระอาจารย์
นี่เรามีชุดผักด้วยนะครับ
มีชุดผัก
โอเค
เปิ
ด้วย
ด
โอเค โอ้โหดูสิ
แล้วแต่ท่านจะเลือก
น้องนัทน่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทานเอา
รักมากนะคะ
ฝีมือพี่เพชรนะคะนี่
มันไม่เกี่ยวกับการ
ตามสบาย
พี่เพชรจัด
แตกแยก
นู่น
ให้แบบอลังมากค่ะวันนี้
เป็ดหรือไก่หรอกนะคะนะ
อันนี้น้องหนูนานะซื้อกุ้งมา นู่นคนสวย
ชุดเห็ดชุดผัก
คนสวยนะคะ
หมึกหมูกุ้งนะฮะ
หมูหมึกกุ้ง
อันนี้ก็คนสวย
หมูหมึกกุ้ง
ทักไลน์พี่นัทมานะคะ ทักไลน์พี่นัทมานะ
หมู
ยินดี
คะที่
หมึก
ต้อนรับเข้า
เบอร์
กุ้ง
สู่ช่อง
ศูนย์แปดสองนะคะ
ซาลีนาหนูนานะคะวันนี้น่าสดมานั่งทานข้าวกันค่ะ
หกเจ็ดสองเจ็ดศูนย์เก้าหกนะคะ ทัก ID ไลน์พี่นัทมาเลยนะคะศูนย์แปดสอง
ดูนะคะวันนี้ เราจัดกันเต็ม
หกเจ็ด
วันนี้พี่นัทตื่นเต้นนะคะ ดูไปซื้อมา
นะคะศูนย์แปดสองหกเจ็ดสองเจ็ดศูนย์เก้าหกนะคะ
ความตื่นเต้นของพี่นัทนะคะ จัดได้ขนาดนี้เชียว
สมร
ดูค่ะวันนี้เรามีอะไรทานบ้างนะคะ
ชาแนล อะไรพี่เสือล่วงไหมใส่
แบตร่วง
ก็จะมีกุ้งนะคะ
ถุงแล้วใส่ถุงห้อยตรงนี้น่ะ
ชิบหมูกระทะ
ลืม
หมูกระทะปลาปูนะคะ กุ้งตัวใหญ่ๆนะคะโอ้โหสุดยอด
ศูนย์แปดสอง
ไปเรา
กุ้ง
นะคะ
มาทานกัน
ตัวใหญ่ไหมเดี๋ยว
ศูนย์แปดสอง
ค่ะ
จะให้ดูนะคะ
หกเจ็ดสองเจ็ดศูนย์เก้าหกนะคะ
เดี๋ยวยายสมรจะให้ดู
เน็ตหนูหมด
ศูนย์แปด
กุ้งนะ
หรืออะไรก็ไม่รู้มันมันหมุนวิ่งเลย
สองหกเจ็ดสองเจ็ดศูนย์เก้าหกนะคะ นะคะ
นี่นะคะ ตัวใหญ่ไหม
น้องเลือกกุ้งตัวใหญ่ ๆ มาเลยค่ะ
กุ้งใหญ่มาก
เราเรานั่งกินฝั่งนู้นใช่ไหมคะ
ตามสบายครับ
ไม่รู้นะ
ฝั่งไหนก็ได้
พี่นัทก็ไม่รู้นะคะ
นี่
งั้นหนูหนูนั่งฝั่งนู้นนะคะ
แล้วแต่พี่หนูนาครับ
หนูจะได้ไลฟ์สดได้
เออไปนั่งฝั่งนู้นพี่นัทได้ย่างอยู่ฝั่งนี้ ไปเลย รีบไปฝั่งนู้นเลย
พี่นัดอะไรกัดน้องอ่ะ
อะไรกัดล่ะ
ยุงหรือเปล่า
มันแบบ
อยากไปร่วมวงนำ
คันๆอ่ะ
พี่เก๋เปิดไฟยัง
เน่มาจากเปรี้ยวจี๊ดนะคะมานะคะเปรี้ยวจี๊ดเปรี้ยวจี๊ด
มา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 กินด้วยกันเด้อ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ล่ะหน้าพี่นัทไปซื้อ
เฮ้ย
อือหือ
ของมาแล้วนะคะ
ลืมเปิดหรือเปล่า
เออ อยากจะบอกว่าไงอ่ะ
อือหือหนูจะนั่งตรงไหนลูก
ลืมลืม
นะ
เอาเลย
เพราะว่าว้า
ฝั่งนี้
โอเคลูกอ่ะ
วนะคะนะ
จะได้ย่างกุ้ง
โอเค
อ้าว
เอาออกมาเป็นขาหนูจะได้เข้าได้
ทำไมไฟไม่ติด
โอเคค่ะ
อันนี้นั่งกับหนูนานะ
มัน อะไรไม่รู้กัดอ่ะ มันกัดแบบมันคันแล้วเจ็บๆอ่ะ
ทำไมไฟไม่ติด
เก็บแล้วติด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 แล้ว
FC หนูนากดให้ยายด้วยเด้อ กดสมรชาแนลด้วย
บอกว่าไง บอกว่าไปซื้อของที่ทำโรงทานนะคะซื้อทำโรงทานนะคะ คิดผิดพลาดไปหน่อยค่ะ สามหมูเออขาหมูนะคะ
อยู่ อุ้ย พี่นะ
ฮะ
FC เหลืออยู่เจ็ดท่านค่ะ
ฮะมาอยู่
มันหมุนเมื่อกี้
อ๋อมันหมุนนะคะเดี๋ยวเขาก็มานะ
อ๋อมันหมุน
อย่าลืมผักนะ ผักนี่ค่ะ ผักอยู่นี่นะคะ เออไอ้ายเอ้ยไอ้ายเอาอันนี้มามันไม่ถูก
อะไร
อันนี้มันแพงมาก
ใส่ได้ทานได้
หนูจะเอาไว้ย่ามมันแพงต้องสอง
ไม่เป็นไรเอาไว้ให้น้องกินสักสองดอก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใส่ไปแล้ว ไว้ชมไว้
เดี๋ยวน้องขอกินสักสองดอก มีโวยวายนะคะ
โอ้ย ถ้าคุยหลังไม้นะคะ
มีโวยวาย
คุยหลังไม้นะเปรี้ยวจี๊ดนะคะ มากินข้าวกันเปรี้ยวจี๊ดนะคะ กินข้าวกันนะคะนะคะโอ้ยเอาเห็ดนี่มา
พี่นัท โอ้ยไม่เป็นไร
วันนี้กินข้าวกับหนูนานะวันนี้
ไม่ทา ง โอ้ยห้าร้อยกว่าบาท
อืม
แล้วใครบอกให้ซื้อ
โอ้ยจะเก็บไว้ทำยำ
ดูดูดูค่ะ ด้วยความที่แบบว่า
อืม
เอามาอวดน้องนะคะ บอกว่าพี่ซื้อเห็ดมาให้หนูนะ แล้วดูสิคะเห็ด
ไม่ให้กิน
แพ็คละสองร้อย
สองร้อย
กล้าเนาะ
สองร้อยเก้าสิบ
ขนาดหนูยังไม่กล้าซื้ออ่ะ
นะอยากให้กินเนี่ย
ดูนะคะดู
อู
อืม้
ย
ดู
กินแล้วหนูลอยได้ไหม
ไม่ มันคือเห็ดโคนญี่ปุ่น
ถึงจะคนญี่ปุ่นก็เหอะ
คุณเข้าใจไหม นะ
อ้าวกินแล้วลอยไหม
นานๆกินทีนะ ลอยค่ะลอยนะลอยค่ะลอยเงินลอยออกไปจากในกระเป๋า
ลอยไหม
ใส่นี่
สวัสดีคุณชายกบ
เร็วเลย
ยังไม่เดือดยังไม่เดือด
ครับสวัสดีคุณกัญญาสวัสดี
อืมอร่อย
ลอยยังกินดิบได้เหรอ
คุณสุภัตราสวัสดีนะครับ
ได้ค่ะเห็ด
ทุกท่านนะครับ
อร่อยไหม
โอ้เห็เห็ดนี่กินดิบได้เห
เอาเอาถุง
พรุ่งนี้จะได้เข้า
รอ
มาเอาถ้วยมาใส่น้ำจิ้ม
กกอกนะฮะ มีที่นอนที่ต่างวอครับพี่อ๋อฮะ
อืม
ขอบคุณมาก
โทษนะคะ
โอเคแค่นี้
ครับพี่ทักเข้า
ไม่ค่ะ
นะคะบ๊าย
มานะฮะ
เตาย่างไฟฟ้า
อันนี้
บาย
นะ
เห็ดอะไรนะคะ
เห็ดโคนญี่ปุ่นค่ะนะ
เห็ดโคนญี่ปุ่นนะคะ
แพ็คเท่าไหร่คะ
สองร้อยเก้าสิบ
คุณยัง
ซื้อมา
เพื่อ
ความสุขของหนูนา
นี่คือบรรยากาศหมู่บ้านสวนยางนะครับ
จบไหม
หมู่บ้านสวนยางวิล
จบไหม
แล้วถามสุขภาพน้องไหมว่าน้อง
เลจนะครับ
ฮะ
จะจะกล้ากินไหม
ตรงนี้คืออ่า
ฮะ
แล้วน้องจะกล้ากินไหมถามสุขภาพน้องสักคำไหมคะ
หลังร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับ
แล้วเมื่อกี้กินยัง
กินแล้ว
กินเข้าไปแล้ว
เออแค่นั้นละจบนะคะ
กินแล้วค่ะ
นะคะแค่นั้นละจบนะ
กินแล้วนะกินแล้ว
นะ นะ มันนะคะ มันน่ะนะคะไอเห็ดอันเนี้ยนะคะ
บ๊ายบาย
พี่นัทขอบอก.